จ้า มาถ่ายให้ดูนะคะว่าการปลูกผักเราอยู่ยังไง ปลูกแบบนี้ก็ดีเด้อจ้ะ มันอยู่สูงเนาะค่ะเนาะ มันอยู่สูงมันจะได้สะอาด มันจะได้สะอาด เราปลูกลงพื้นมันก็บ่ มันรู้สึกว่าอยู่กับพื้นน่ะเนาะ แต่ถ้าเราปลูกผักไฮโดรแบบนี้แล้ว มันจะสะอาด พื้นที่อย่างเราปลูกใส่ดินบ่ได้ เพราะว่าพื้นที่เราไม่ค่อยเยอะ เราก็มาปลูกจั่งซี้ มันก็สิจำกัดจำกินพื้นที่เนาะค่ะ เนี่ยมันก็อยู่ประมาณนี้ อยู่จั่งซี้ อันนี้ก็คือผักหลายๆชนิด เอาให้เบิ่งเนาะค่ะ มันแดดแฮงหลาย มันเหี่ยว แต่ว่านี่ผักชีนี่บ่เหี่ยวเด้ ผักชีนี่ยังสดชื่นนะคะ นี่ อันนี้ผักชีลาวนะคะนี่ ตัวนี้จะเป็นผักชีลาว นี่ค่ะ ใบบ่เหี่ยวเด้จ้ะ ไหนล่ะ ใบไม่เหี่ยวนะคะนี่ ใบไม่เหี่ยวนะ เนี่ย ใบบ่เหี่ยว อันนี้จะเป็นผักชีไทย ผักชีไทยตอนนี้รู้สึกว่ากำลังสิเป็นราคาดีเด้อค่ะ นี่ผักชีไทยนะคะนี่ กำลังจะเป็น มันเป็นราคานะคะนี่ เร่งปลูกอยู่นะคะเนาะ เร่งปลูกอยู่ อันนี้โลละ 200 นะคะนี่ อันนี้จะเป็นผักบุ้ง ผักบุ้ง ผักบุ้งจีน กำลังใกล้ได้เก็บเกี่ยวแล้ว ลูกค้าถามแล้วเมื่อเช้านี้ เมื่อเช้านี้ลูกค้าก็ถามแล้วว่าเขามีคนต้องการผักบุ้งอยู่ มันก็ยังรออยู่ อันนี้ผักชีนี่เราจะปลูกอยู่ที่สองสามรุ่นเนาะค่ะ ซึ่งสิได้เทาะทันกินกัน อันนี้ก็เป็นผักหอม อันนี้มันเป็นช่วงทดลอง เป็นช่วงทดลองปลูก ทดลองปลูกนะคะ นี่ ลองผิดลองถูกอยู่เนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักหอม อันนี้หอมแบ่งเลย ตัวนี้จะปลูกแบบเอาลำต้นลง เนี่ย อันนี้จะลำต้นตัดแล้วก็ลำต้นลงเนาะค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ อันนี้จะปลูกแบบตัดหัวแบบนี้ ทดลองอยู่ค่ะ ทดลอง เป็นการทดลอง ลองผิดลองถูกอยู่เนาะจ้ะเนาะ จ้ะ อันนี้แบบหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นแบบตัดหัวแต่ว่าเอาลงใส่ฟองน้ำ นี่ก็กำลังสิโผล่แล้วค่ะ โผล่แล้วนะคะ โผล่ยอด โผล่อะไรแล้ว รอให้มันสูงๆกว่านี้ก่อนจั่งสิได้ลงกล่องนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นผักสลัดนะคะนี่ ผักสลัดเพิ่งออกใบ อันนี้จะเป็นผักสลัด ผักกาดหอม ผักสลัด ผักกาดหอม แล้วก็อะไร กินแมงแทงโก้บ่ จ้ะ ต่อเลยนั่นก็คือ ผักขึ้นฉ่ายกำลังใกล้ได้ลงอีก3 มื้อก็น่าจะลงได้แล้ว น่าจะลงกล่องปลูกได้แล้วนะคะ อันนี้จะทำอยู่สามรุ่น อันนี้จะรุ่นแรก จะลงกล่องตัวนี้ก่อน นี่รุ่นที่สอง เพาะไว้นะคะ เพาะไว้เพราะว่ามันหลาย มันนาน มันนานกว่ามันจะได้ลงกล่องกะ 10 กว่ามื้อ มันจั่งประมาณ 20 ถึง 25 วันจะได้ลงกล่อง นี่มันนานค่ะ นาน ผักขึ้นฉ่ายนี่ก็มีราคาอยู่นะคะ เดี๋ยวนี้ราคาก็อยู่ที่โลละ 100 อัพอยู่นะคะ เนี่ยตัวหนึ่งนี่ อันนี้จะเป็นรุ่นที่สาม กำลังรอ ช่วงทดลองปลูก ลองผิดลองถูกอยู่นะคะ ช่วงนี้ทดลองปลูกจ้า